สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิมาเว้าไทยแกมลาวนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการถูกจำกัดรายได้ของคลิป reels นะคะ ก็คือคลิป reels คลิป reels นั่นแหละนะคะ แจ๋วเจอมากับตัวเองแล้วนะคะ ก็คือโดนจำกัดรายได้นะคะ จากการลงคลิป reels นะคะ เมื่อวันที่ 24 ก็คือมื้อวานนี้เองนะคะ 24 มีนา เขาบอกว่าเนื้อหาของเราไม่ได้สร้างสรรค์เองนะคะ ก็ขึ้นมาว่าไม่เป็นไปตามกฎนโยบายของเขาประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็บ่สามารถสร้างรายได้จากคลิป reels ได้นะคะ โฆษณาก็สิหยุดเข้าในคลิป reels ของเฮาเนาะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เว้าสู่กันฟัง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ ท่านไหนที่โดนจำกัดเหมือนกันนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ เว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขออภัยนะคะ ตะกุตะกะบ้างนะคะ ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปพูดยาวๆแบบนี้เท่าไหร่นะคะ <laughs> ก่อนอื่นนะคะ แจ๋วสิมาเว้าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงที่คลิปแจ๋วปังมากๆนะคะ เปิดการมองเห็นแล้วก็ยอดวิววิ่งดีมากๆเลยนะคะ จากที่ผ่านมานะคะ ยอดวิวไม่เคยถึง 1,000 วิวเลยนะคะ ต่อคลิปนะคะ แล้วก็หลังจากที่แจ๋วตั้งใจทำมาเมื่อต้นเดือนนี้นะคะ เพิ่งต้นเดือนนี้นะทุกคน ประมาณวันที่ 6 มีนานี่เองนะคะ แจ๋วเฮ็ดเป็นตารางขึ้นมานะคะ เป็นตารางทำงานของเรานะคะ เพื่อว่าเอาไว้บันทึกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เราลงคลิปไปเท่าไหร่นะคะ ลงเวลาไหนบ้าง ก็สิจดไว้นะคะ เป็นสถิติว่า อ๋อ มื้อนี้เฮาเฮ็ดคลิปได้จักคลิป ลงเวลาใดแน่นะคะ แต่ก็บอกก่อนว่าแจ๋วไม่ได้ลงเวลาเดิมซ้ำๆนะคะ ก็คือคิดพ้อยามใด ว่างยามใดก็มาลงนะคะ ทำคลิปไว้เยอะๆ แล้วก็มาลงนะคะ วันหนึ่งประมาณ 3 ถึง 7 คลิปด้วยกันเลยนะคะ ก็คือมื้อใดมีคลิปหลายก็ได้ลงหลายนะคะ แต่ว่าต่ำๆนี่ก็คือ 3 คลิปนะจ๊ะ ก็จะลงแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ 6 นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ จะบอกเลยว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะทุกคน ยอดการเข้าถึงตัวนี้ของแจ๋วประมาณ เดี๋ยวจะแปะให้ดูด้านบนนี้นะคะ ประมาณ 200,000 กว่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มมา 1,000 กว่าคนเลยนะคะ แล้วก็เปิดการมองเห็นได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ละคลิปของแจ๋วนี่ ก็คือยอดวิวนี่จะ 1,000 ขึ้นทุกคลิปนะคะ เป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็คลิปแตกหมื่นนะคะ คลิป 10,000 ขึ้นนี่ก็คือหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปกำลังวิ่งดีนะคะ คลิปกำลังนำส่ง กำลังเปิดการมองเห็น ทำไมแจ๋วถึงมาพูด ในเรื่องการทำคลิปก่อนนะคะ ก็คืออยากมาเว้าให้ฟังว่า ตอนนี้ <laughs> คลิปเราวิ่งดีนะคะ เปิดการมองเห็น แล้วก็มาตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจเฮ็ดกว่าที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ยอดวิวมันขึ้นจริงนะคะ เปิดการมองเห็นได้จริงนะคะ จากที่บ่เคยถึงหมื่นก็ถึงนะคะ ยอดวิว แต่มาเฟลตรงที่ทำมาเกือบเดือนแล้วมาโดนจำกัดรายได้นะคะ จากการทำคลิป reels ตอนนี้ก็คือแจ๋วมีผ่านการตั้งค่าแค่การสร้างรายได้จากคลิป reels คลิป reels คลิป reels นั่นแหละค่ะ แต่ว่าโฆษณาในสตรีมยังไม่เข้านะคะ 60,000 นาทียังไม่ถึงนะคะ เมื่อโดนจำกัดนะคะ ก็จะเฟลไปนิดนึงนะคะ ก็บ่เฟลไปนิดนึงหรอก ก็เศร้าไป 1 วันนะคะ เศร้าไป 1 วันเลยนะคะ ก็มาลองหาข้อมูลนะคะ จากพี่ๆ ครีเอเตอร์ที่บางท่านท่านเคยผ่านมาแล้ว เคยเจอกับเรื่องนี้มาแล้วนะคะ ก็บอกว่าสามารถแก้ไขได้นะคะ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับสาเหตุที่แจ๋วคิดว่าแจ๋วโดนนะคะ ก็คือ